ทีนี้ไปกันที่จังหวัดสงขลานะครับเสนาธิการทหารเรือตรวจเยี่ยมหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่ภาคใต้พร้อมขึ้นเฮลิคอปเตอร์ครับบินตรวจพื้นที่ทางทะเลบริเวณเกาะกระนะครับหลังมีข่าวว่าเรือประมงประเทศเพื่อนบ้านลุกล้ำเข้ามาทำการประมงครับ พลเรือเอกวรวุฒิพฤกษารุ่งเรืองเสนาธิการทหารเรือเสนาธิการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพเรือและเสนาธิการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนล่างโดยพลเรือโทพิจิตรศรีรุ่งเรืองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลศรชลภาค 2ให้การต้อนรับ หลังจากนั้นครับได้เดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์ไปตรวจเยี่ยมหน่วยปฏิบัติการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง 621 ที่เกาะกระจังหวัดนครศรีธรรมราชรับฟังข้อมูลตรวจการด้วยเรดาร์ในพื้นที่ของหน่วยปฏิบัติการครับ
เสร็จแล้วได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์บินตรวจพื้นที่ทางทะเลบริเวณพื้นที่ที่มีข่าวเรือประมงประเทศเพื่อนบ้านรุกล้ำน่านน้ำเข้ามาทำการประมงบ่อยครั้งเพื่อหาแนวทางในการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดกฎหมายทางทะเลบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่และสร้างความมั่นคงให้กับท้องทะเลไทยค่ะ